ฉากนี้ ขอนำพาท่านผู้ชมผู้มีเกียรติ พบกับการแสดงจากพระเอกหนุ่มแห่งเมืองชัยนาท กุ้งสุธิราชวงศ์เทวันครับสวมบทบาทเป็นเจ้าเพชร เจ้าเพชรนั้นรู้ทุกสิ่งทุกอย่างกับการกระทำของหานอารมณ์และผู้เป็นแม่มาเรียม ยามโตมาในบ้านของหานอารมณ์จึงได้เมามาย
ขอให้เจ้าภาพจงเจริ
เป็นกิจวัตรประจำวัน
ญ คิดเงินให้ได้ทอง คิดทองให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
ปรบมือเป็นแรงใจกุ้งสุธิราชวงศ์เทวันครับสวมบทเป็นเจ้าเพชร
ใครมีเท่าไรมีเท่าไรก็มีเท่าไรไม่ต้องควักสักแดงสักบาท
และลูกกอล์ฟชวน
เอาหัวใจมาก็พอไม่ต้องรอก็ขอประกาศว่างานนี้ของฟรีแน่นอนขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดเงินให้ได้ทอง คิดทองให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
ร้องให้เต็มที่
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดเงินให้ได้ทอง คิดทองให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ รินรินเข้าไปรินเข้าไปก็รินเข้าไปให้มันครบครบคนครบครัน รินหัวใจมาให้กันดื่มหัวใจให้กันและกันดื่มให้ความสัมพันธ์ยืนยาวขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดเงินให้ได้ทองคิดทองให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คนไทยด้วยกันผูกพันแน่นหนามาถึงเดือนก็เยอะถึงกินก็ต้องกินด้วยกันสักมื้อ คนไทยด้วยกันผูกพันแน่นหนามาถึงเดือนก็เยอะถึงกินก็ต้องกินด้วยกันสักแม่ เขมรกับยวนกับลาวพม่าบ้านเรายังเลี้ยงดูอย่างดี รินรินเข้าไปรินเข้าไปก็รินเข้าไปให้มันครบครบคนครบครัน รินหัวใจมาให้กันเต็มดวงใจของกันและกันดื่มให้ความสัมพันธ์ยืนยาวขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดเงินให้ได้ทอง
คิดเงินให้ได้ทอง
คิดทองให้ได้เงิน
คิดทองให้ได้เงิน
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญขอให้เจ้าภาพจงเจริญคิดทองให้ได้เงิน
คิดทองให้ได้เงิน
คิดเงินให้ได้ทอง
คิดเงินให้ได้ทอง
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ รวย
สาธุ
องค์สุธิราชวงศ์เทวันสวมบทบาทเป็นเจ้าเพชร ลูกของคุณรุ่งและมาเรียม
โอ้ ผมเอ๋
อ่ะ
ย
พี่พี่อ่ะร้องกระชับกระชับนิดนึงเสื้อจะแตกแล้วเร็วๆ
หงทอง
กระดุมกูไม่ไหวแล้วเร็วๆ
เช้าขึ้นผมก็ครอง แต่ขวด สายก็ดื่มเย็นก็ดวง ไม่เหลือแม้แต่ขวด เหล้าขาว ไอ้เรื่องผู้หญิงแล้วไอ้เพชรไม่ยุ่ง ทุกวันขอมุ่ง แต่เมา
เผาๆบ้างไว้เรื่องเล่าอ่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมโอ้
หน้าชะแลมช่ำช้อย มานั่งดูลิเกกันเนาะ
ใช่เสียดายนะเสียดาย
ขอบคุณนะเสียดายอะไรอ่ะ
ฝนเสือกหยุดแม่ง
ทำไมมันดีอยู่แล้ว
อืม
ถ้าเกิดว่าฝนตกลิเกก็เล่นไม่ได้
ใช่
ดูงานก่อนๆลิเกเขาเล่นไม่ได้ไหมฝนมันตกหนักหลังคาก็ไม่มี
แล้ว อ่านี่เขาจัดงานมาหลายคืนแล้วเพิ่งมาตกคืนมึงซะมั้งเนี่ยวันนี้แหละ
เฮ้ยเราคืนแรกปะวะ
คืนสุดท้ายเปล่าเฮ้ย
นี่มึงกูจะบอกอะไรให้
อ้าวแล้วไม่เดินมาคุยกับอุ้ยอุ้ยเปียก เฮ้ยพี่พี่เดี๋ยว
กู นี่กูช้ำหมดแล้วนะเนี่ย
พี่ทำไมทำไมวันนี้รางวัลเราเงียบกันจังวะ
เอ้ามึงก็ไม่รู้ไงฝนตกรางวัลมันก็ละลายไปกับสายฝน มึงรู้เปล่า
ฮะ
เนี่ยเวลาลิเกเขามาเล่นเนี่ยนะคอนเสิร์ตมาเล่นบนเวทีปุ๊บเนี่ยนะ
อ่า
เวลาฝนตกนี่ก็เล่นกันไม่ได้เนาะ
เออ
สงสารเจ้าภาพก็ต้องจ่ายเงินเต็ม
ใช่
ก็ต้องทำยังไงได้เนาะเขาก็อยากให้คนมาดูกันเยอะๆวันนี้ก็ต้องตกมาตั้งแต่หัวค่ำ
อ่า ถูก อ่า
ตอนนี้เป็นเงี้ยอะไรไหมไม่ตกอีกวะ
ใช่อ๋อถ่ายรูปถ่ายรูป
คุณครับ
ครับขอบคุณมากโอ้ยขอจับมือหน่อยอืม
คุณครับ
มีสักยี่สิบไหมเดี๋ยวดูดปากด้วยไหม
สันดานมึง
หยอกหยอก
นิสัยไม่ดี
เดี๋ยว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 ใครครับแม่
มึงรู้ว่ากูเนี่ยใคร
อ่า
ขอบคุณป้าแดง
อ๋อเนี่ยแม่คนนี้ดูลิเกเป็นเห็นไหมเนี่ย ขอบคุณมากนะแม่นะให้ร่ำให้รวยนะแม่นะ สุขภาพแข็งแรงนะแม่อย่าเจ็บอย่าไข้นะแม่นะให้ตายไปเฉยๆ
เอ้าไอ้สันดานมึงไม่อวยพรงั้นล่ะ
เมื่อถึงอายุ เมื่อถึงอายุร้อยปีฟังก่อนสิ
เออ
เออเฮ้ยถามจริงๆวันนี้นะ
ทำไมวะ
ลิเกขี้กันตรงไหนวะ
มึงจะไปเดือดร้อนอะไรล่ะ
ไม่จังก็เดือดร้อนที่จะไปเยี่ยวไปขี้ตรงไหนนะลิเกเนี่ยยัง
ก็หลังเวทีนึงอ่ะ
ไป
หลังเวทีน่ะ
เยี่ยวยังไงเครื่องปั่นเต็มที่ผายเดี๋ยวช็อตกระจงกระจูหมด ไม่เรียกกระจูวันนี้น่ารักจังเลยเรียกกระจู
กูไม่ได้ชื่อเพชร
อ่า
มึงรู้ไหมกูมีน้องอยู่คนหนึ่ง
ใครอ่ะ
ไอ้ยอด
เออแต่ยอดนิสัยดีก็มึงอ่ะ
อ้าวมึงกูมาหมากันน่ะ
มึงกินละ มึงก็เผา
มึงอยู่กับกูมึงก็ต้องชมกูนี่
กูรู้แต่มึงอะเผาๆเรื่องเหล้าบ้าง
มึงรู้ไหมทำไมกูถึงเมาเหล้าทุกวันนะ
ทำไมมึงต้องเมาอ่ะ
กูจำความได้ตั้งแต่เล็กจนโต
เออ
พ่อกูไม่ใช่ไอ้หานรงค์คนนี้หรอก
อ้าวโห
กูจำได้ไอ้หานรงค์นี่เลย
อ้าว
มันทำให้ครอบครัวกูวิบัติมึงรู้ไหม
เฮ้ยแม่กูยังสแกนเงินดิจิตอลไม่ได้แน่เลยว่ะ
ไอ้หน้าเฮียออกสองรอบเลยออกผิด
อ้าวไอ้บอยมึงต้องออกนี่เหรอ
กูออกผิดไง
แล้วมึงรู้ไหม
ยังไง
ทุกวันนี้ไอ้ยอดน้องกูเนี่ยมันไม่รู้ความจริง ว่าไอ้หานรงค์นี่มันเป็นตัวการมันทำให้พ่อกูเนี่ยต้องจากไป
อ๋อ
ทุกวันนี้กูเลยมีความทุกข์กูไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหน
อืม
กูก็เลยหันหน้าลงไปในขวด
อือฮึ
กินเหล้าดื่มเหล้าให้มันลืมความทุกข์
อ่า
แล้วมึงคิดดูสิ มึงทำอะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
อ้าวของดี
ช่วงเวลาเดียวกับแก้วตานั้น เดินทางไปถึงเจ้าเพชร
ไหวป่ะนายยอดไอ้เพชร
พี่เพชร จ๊ะเอ๋
อืม จิ้งหรีดขาว
เอ้ย นอกเรื่องนั้นนอกเรื่อง
อ่าเดี๋ยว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 
อะไร
ใครขับรถชนแม่ตะเคียนปะวะ
ใช่ที่ไหนแล้ว งามไส้
ประเด็นมันนี่อ้าวแม่
ไม่ใช่
พี่เพชร
สวัสดีจ้าแก้วตา
เพชรจ๋า
โอ้แต่งตัวสวยเลยนะ เป็นสาวแล้ว
พี่เพชรจ้าพี่เพชรจ้า ตัวน้องมาหา วันนี้ อยากบอกรัก พ่อคนดี
อะไรจ๊ะ
ดวงใจดวงนี้ สุดเฉลย อยากบอกรัก ไม่ใช่ อยากลา พี่เพชร นั้นหล่อจังเลย
ยอมชมเจ้าเพชรก่อนว่าเจ้าเพชรนั้นหล่อ
แล้วฉันก็อายุสิบแปดด้วยอ่ะ
เออ
อายอ่ะ
โอ้แม่ แก้วตา ยาใจ เอาน้องไปไหน กันละน้อง มายืนตาแป๋วแก้มป่อง ใน เจ้าจงลองเฉลย
นี่ไงเราก็มาหาเนี่ย ไอเราเป็นผู้หญิงอ่ะจะบอกก็ดีป่ะ บอกเลยนะ
ไอ้เพชรที่เรา เมายา
อุ้ยไม่เป็นไรหรอก
ไม่สมราคา คู่ควร ไม่เหมาะกับน้อง หน้านวล ไม่คิดจะชวน ทำเชย
เอา มาทำเฉยทำไมอ่ะ
รักคงต้องฝ่าวนอนฝัน
ทำไมอ่ะ
คงไม
ไอ้ลงหรอก่
มีอัน ลงเอย
พี่เพชร
เอาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว อีไว้
เดี๋ยวก่อน
อีเหี้ยเดี๋ยวล่วง
พี่เพชร
เพชร
แก้วตามาหาพี่
เดี๋ยวตายยาใจป่ะ
มาบอกความรักกับพี่นะ
แก้วตายาใจ
ใช่
ไม่ใช่คนละคนกัน
นะ คนคนละอย่าง
นั่นเขาอยู่พิจิตรไม่เกี่ยวกัน
ถึงพี่จะเมาอ่ะฉันก็ได้นะไม่เป็นไรไม่ว่า
ฮะ อ้าว
เอ้ย
เห็นใจอ่ะ
แก้วตายาใจจำพี่ได้ไหม
เอาจำได้สิ
พี่แหวง
แหมโหพ่อแหวงแล้วไงเนี่ย
ไม่เชื่อหรอกต้องนั่งรถเข็น
นี่แก้วตามีอะไรมาหาพี่แต่งตัวซะสวยเลย
กัดเอ้ย
นี่เดี๋ยวนี้โตเป็นสาวใหญ่นะสวยใหญ่นะ
ปีนี้ อายุสิบแปดแล้วจ้ะ
เออ
สิบแปดสิบ
ฮะ
นี่ถ้าอายุขนาดนี้นะพี่
แปด
เท่าไหร่นะ
บอกเลย
น้ำเท่าไหร่นะ
สี่สิบแปด
อ๋อ ว่าอยู่ติด
สิบแปด
นี่ ถ้าอายุโตเป็นสาวขนาดนี้นะพี่ยุให้มีผัวได้แล้ว
เออก็อยากมีเหมือนกันน่ะแต่ไม่รู้เขาจะเอาหรือเปล่าดิ
จริงเหรอ
จริงอะดิ
โอ้ยมีมีแต่หนุ่มๆมาเข้าคิวรอกันเยอะ
โอ้ยฉันไม่สนใจ
แก้วตาสวยขนาดนี้
ฉันจะบอกให้รู้นะมีคนมาจีบฉันเยอะเลยแต่ฉันน่ะไม่เคยสนใจเลยแก้วตา
อ่ะ
ขอ ขอพูดจากใจเลยได้ไหม
ได้จ้ะ
ว่าฉันแก้วตา
โอ้ยไอ้นั่นก็ขยันทำไอ้นี่ก็ขยันกิน
ฉันน่ะ
อยู่ว่าง
พี่
อะไรจ๊ะ
มีคนรักพี่ด้วยอ่ะอยากรู้ไหมว่าใครอ่ะ
ใครจ๊ะ
นู่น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 เฮ้ยฉันจะชี้ดูนะเขามาดูด้วยวันนี้เขารักพี่เพชร
มาดูด้วยเหรอ
โอ้ย
ต้องพูดแล้วต้องบอกเลย
นี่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 คนนี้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 นู่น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  นี่แน่นี่นี่คนนี้คนนี้เลยเขาบอกเขารักพี่เพชรมากๆนี่นะ
ๆไหนอะ
อ้าว
นี่นะ
เฮ้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันให้มิด
นิ้ว นิ้วล็อก
คืออะไรวะเนี่ย
นู่น
หลีดหลีดนิ้วล็อก
นู่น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 อยู่นี่แน่
ไหนไหนไหนตากล้องเลยไหนตากล้อง
นี่ไง
นี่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 ก็รักนะ
อะไรอ่ะ
โอ้โห แม่ตั้งแต่ผัวมาเนี่ยมึงเล่นลนแล้วกันดิบวย
แหม
ฉัน
เล่นเต็มที่วันนี้
ฉันพูดตรงๆเลยนะ
อะไรจ๊ะ
แก้วตาคนนี้ รักพี่เพชรจ้ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
บอกความจริงให้เจ้าเพชรรู้
ดูเขาสิ
พูดเป็นเล่นไป
ทำไมอ่ะ
แก้วตา
จ๋า
พี่จะบอกอะไรให้นะผู้หญิงอย่างแก้วตาเนี่ยเพียบพร้อมทุกอย่าง ไม่ว่าไอ้หนุ่มบ้านเหนือไอ้หนุ่มบ้านใต้ใครเห็นก็สนใจแก้วตาทั้งนั้นเนี่ย แต่ไอ้เพชรอย่างพี่เนี่ยนะมันไม่มีอนาคตทุกวันนี้พี่อยู่กับเหล้าพี่กินเหล้าพี่มีความสุขพี่บอกเลยว่าแก้วตา หันไปมองคนที่มันคู่ควร หันไปมองคนที่มันเหมาะสมกับแก้วตา ว่าแก้วตาเหมาะสมกับคนแบบไหน
ก็ต้องกูแล้วล่ะ ไม่มีใครที่จะพอเป็นเครือญาติมึงได้
แต่สำหรับคนอย่างพี่
อืม
พี่บอกเลยนะแก้วตา
อืม
อย่าคิดเลยอย่าคิดกับพี่แบบนี้เลยอุ้ย
อ๋อฉันรักพี่ไปแล้วอ่ะ
เปลืองตัวพี่บอกเลยแก้วตาไปหาผู้ชายคนอื่นดีกว่าอย่ามายุ่งกับพี่นะพี่เมาคนเดียว
ไม่ไม่รักฉันหรอ
ไปไปไปเป็นเรื่อง
พี่ไม่สนใจเลยนะ
คำพูดของเจ้าเพชร
ไปเว้ย
สร้างความเสียใจให้กับแก้วตาไปยิ่งนัก ชายที่แก้วตาหลงรัก ปฏิเสธความรักแบบนี้
พี่เพชรเขาเมาอ่ะ กระสับกระส่ายหัวใจกระเสา ท้อ เราในเศร้า ไม่สาง เพราะความรัก เขาไม่กระจ่างกลัวรักต้องจาง คอยเจ๊ง ความรักต้องลม ลมละลายแกล้งเกิดพิษร้าย มาเลง ถึงยังไงฉันก็รักเขาเขาเมาเขาก็พูดไปอย่างนั้นแหละเรารักเขาเนาะใช่สนใจเราสู้
แม้คำพูดของเจ้าเพชร จะบอกว่าไม่รักแต่แก้วตานั้นก็หวังว่าในอนาคตนั้น